เก่งแล้วเบนเทนเก่งแล้วกินเองได้อ้าวหล่นเลยลูก เอาใหม่นี่แม่เอาให้ ถือสิคะ ถือสิคะ อ่ะถือ ถือลูกถืออ่ะถือ เร็วแม่ให้ถือปากเลอะมอมแมมหมดเลยอ่ะนี่ถือลูกถือ มา เร็วถือเองถือเองหยิบ หยิบ หยิบลูกอ่ะแม่ให้กิน อ่ะหยิบเร็วเอาขาขึ้นมาหยิบ หยิบเก่งหยิบอีกนิดนึงจะถึงแล้วไม่ได้ให้มาหาแม่ให้หยิบกินให้หยิบกินลูกไม่ต้องมา อ่ะนี่ถือเร็วเบนเทนกิน กินเอง กินเองเร็วอ้าว หยิบเก่งเก่งหยิบลูกหยิบ ไม่ได้ให้เล่นนะไม่ได้ให้มาหานะ หล่นอีกแล้ว หล่นอีกแล้วอ่ะ บอกให้หยิบกินเอาฝรั่งมั่งฝรั่งมั่งอ่ะ ไม่เอาละไม่สนใจละอ่ะ หยิบเร็วหยิบกินเร็ว ไม่ได้ให้มาหาเอาไอ้นี่นี่ ไอ้นี่นี่ไม่ได้ละ ไม่ได้ละเอากันใหญ่ มาทำไมเนี่ยฮะมาเกาะแม่ทำไมเนี่ย แม่ไม่ได้ให้มาหาเลยนะ แม่ไม่ได้ให้มาหาเลยนะฮะ เอาดูเด็ก ดูเด็กอ้อน ดูเด็กอ้อน <laughs> ปากมอมแมมอ่ะ ไม่ได้ให้มาหาเลยนะเนี่ย ตาย ตายเลยทีนี้ ขึ้นมาทำไมเนี่ยฮะขึ้นมาบนไหล่ทำไม ให้กินนะไม่ได้ให้มาแหมอ้อน อ้อนโอ้ยไม่ถึง